ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พบกับก้อยอีกแล้ว อ่า ตอนนี้ก็อยู่อินเดียเนาะ อยู่หอ ซึ่งก็อยู่เป็นหอใน วันนี้ก็จะพามาทัวร์หอ ซึ่งหอก้อยแบ่งเป็นสามแบบนะคะ แบบแรกคือ อ่า แชร์สองคน แบบที่สองแชร์สี่คน ก็คือแบบที่ก้อยอยู่นั่นเอง ส่วนแบบที่สามคือแชร์แปดคนค่ะ ก็คือเป็น two sharing four sharing แล้วก็ eight sharing นะคะ หอที่ก้อยอยู่เรียกว่า Athena วันค่ะ เป็นหอ ใช่เป็นหอเก่า หอนี้จะดีตรงสำหรับ four sharing นะ หอที่ก็อยู่ปีที่แล้ว เทอมที่แล้วก็คือเป็น Athena ทรีค่ะ เป็นหอไม้ ซึ่งมันจะดีสำหรับ two sharing แต่ว่าพอคิดดูๆแล้วหลายๆอย่างแล้วก็ชอบแบบแชร์สี่คนมากกว่า
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบแชร์สี่คนค่ะทุกคน นี่ ดูเตียงดิ นี่เตียงที่ก้อยนอนก็เป็นอย่างนี้เลยทุกคน โอเค ซึ่งแชร์สี่คนก็จะมีเตียงสี่ตัวนะคะ แยกกัน แล้วก็มีโต๊ะข้างเตียงอย่างนี้สี่ตัว แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าสี่ตัวค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำแยก ซึ่งห้องน้ำอ่ะก็จะมีสองห้องอาบน้ำ สองห้องน้ำ แล้วก็สองที่ล้างมือค่ะ อันนี้ก็คือแบบแชร์แบบสี่คนที่ก้อยบอกนะ ดู ก็คือทุกคนก็จะมีไฟที่หัวเตียง ซึ่งอันนี้ อ่ะ ขอเปิดเป็นฝั่งนี้ก่อนละกัน อันนี้คือแบบชาร์จแบตนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็คือปิดจะไม่มีไฟออกมา แต่ถ้าเปิดเนี่ย ไฟถึงจะจ่ายออกมานะคะ ส่วนอันนี้เป็นไฟหัวเตียง ก็เปิดอย่างนี้ คือตรงนี้เราก็ปรับได้นะ ไม่ใช่ปรับไม่ได้ แล้วก็ก็จะเป็นโต๊ะข้างเตียง แล้วก็นี่คือเตียงนะคะ ทุกคน ทุกคน มันก็จะมีช่องเก็บของใต้เตียงอยู่อีกเหมือนกัน แต่อันนี้ก็ไม่ได้เปิดนะ เขาไม่รู้ว่าเพื่อนเอาอะไรทิ้งไว้หรือเปล่า ซึ่งพอออกมามันก็จะยาวประมาณนี้ทุกคน ก็คือใหญ่มากๆเหมือนกัน ก็จะเปิดของก็ให้ดูแทนละกัน และตรงนั้นก็คือโซน common room เดี๋ยวก็จะพูดอีกที ส่วนตรงนี้คือตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งตู้เสื้อผ้ามีหลากหลายแบบมาก เหมือนมากันคนละล็อตประมาณนี้ดีกว่า แต่ก็นี่ก็คือวิว หน้าต่างนะคะทุกคนคือแต่ละมุมห้องก็จะจัดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์หลักๆอะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ และคราวนี้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ แต่ว่าแต่ละมุมอะค่ะจะจัดไม่เหมือนกันตามแต่ละขนาดไซส์ห้อง ซึ่งไซส์ห้องก็ไม่เหมือนกันกัน ใกล้เคียงกันนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำก็จะมีไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟตรงเหมือนเขาเรียกอะไรอ่างล้างหน้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟของห้องน้ำ เยอะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะคือไฟห้องอาบน้ำค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆมันต้องมีไฟข้างบน อีกนะสองอันนี้อีกให้เห็น แล้วก็จะมีตัวราวตัดผ้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีปลั๊กตรงนี้อีก คือบอกเลยว่าทุกอันน่ะก็จะมี เนี่ยเปิดให้จ่ายไฟ ถ้าปิดก็คือจะไม่มีการจ่ายไฟค่ะ ถังขยะด้วย อ๋อ แล้วก็ที่นี่นะคะมีน้ำร้อน แต่ว่าน้ำร้อนจะเป็นเวลาค่ะ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเท่านั้น เขาจะไม่ได้เปิดทิ้ง แต่ว่าถ้าหน้าร้อนก็คือมีน้ำร้อนทั้งวัน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น common room ค่ะ ซึ่ง common room ของ four sharing กับ eight sharing จะเหมือนกัน เดี๋ยวก็ไปดูห้องอื่นดีกว่า พอดีเมดก้อย มีคลาสเรียนอยู่นะคะ โอเค อ๋อ อันนี้คือพัดลมนะ ลืมบอก นี่ ปรับได้สี่อัน แต่ว่าเบอร์หนึ่งน่าจะแรงสุด เหมือนไทยอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเบอร์หนึ่งถึงแรงสุด เอ๊ะ หรือเบอร์สี่แรงสุด จำไม่ได้แล้ว คราวนี้เราจะมาดูแบบ แปดคนนะคะ นี่ห้องแปดคน นี่ก็ห้องแปดคน ส่วนนี้ห้องสี่คน นี่ห้องก้อยสี่คน คือหอเนี้ยจะมีสามชั้น ชั้นล่าง ชั้นนี้ แล้วก็ชั้นบน ซึ่งชั้นบนจะอยู่แค่แปดคนอย่างเดียว ส่วนชั้นล่างก็จะมีแปดคนกับสองคน หนึ่งห้อง คือหอที่ก้อยอยู่เป็นสองปีก ปีกฝั่งนี้คือฝั่งมหาลัย อีกปีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนักเรียน แต่ทั้งสองหอ สองปีกคือหอหญิง ส่วนฝั่งตรงข้ามหอก้อยก็จะเป็นหอชาย มีสองปีกเหมือนกัน ก็คือนักเรียนชายจะเยอะกว่านะคะ ก็เลยทำให้มีสองปีก ขอตั้งกล้องแป๊บนึงเหนื่อย
แล้วก็ ใช่อย่างนั้นแหละไอ้สองปี
อ๋อ คือในโซนมหาลัยก็อยากมีสำหรับนักเรียนม.ปลายเป็น World School นะคะ แล้วก็มีนักเรียนที่เป็นอนุบาล ประถมอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ก็คือ ยิ่งใหญ่มากค่ะ คราวนี้ก็จะมาเปิดแบบหารแปดคนให้ดูนะคะ Egg Sharing ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแบบ Egg Sharing ก็คือเดินเข้ามาก็จะเห็นเลยว่าเป็นเตียงสองชั้น ก็คือมันเหมือนแบบแชร์สี่คน แต่กลายเป็นแชร์แปดคน แล้วก็ใช้เป็นเตียงสองชั้นแทนก็จะได้เป็นแปดคนแล้ว แล้วคราวนี้ตรงนี้เห็นป่ะของห้องก้อยแชร์สี่คนอ่ะ มันจะว่างระดับหนึ่ง แต่อันเนี้ยก็คือ ตู้เตียงเต็มเลย แล้วก็จะเห็นว่าขนาดเท่ากับห้องก้อยเลยนะ นี่ ส่วนแชร์แปดคนก็เหมือนเหมือนกัน ก็คือมีตู้เสื้อผ้าแปดตัวนะคะ มีเตียงสองชั้นสี่ แล้วก็มีตัวโต๊ะข้างเตียงเหมือนกัน แล้วก็สำหรับข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้แทนค่ะ นี่ พัดลมสองตัวเหมือนกัน อ๋อ ที่นี่มีเครื่องตรวจจับควันด้วยนะคะ ถ้ามี มีควันเข้าไปก็จะมีเสียงร้องทั้งตึกเลย แล้วคราวนี้เราก็จะมาดูห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำอะค่ะก็เหมือนกันเลย ไอตัวราวตากผ้านี้เขาซื้อมาเพิ่มนะ จริงๆไม่มี มีแค่อันนั้น ห้องน้ำก็จะเหมือนกับแชร์สี่คนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปเนาะ แล้วคราวนี้ก็จะมาดูห้องส่วนกลาง ห้องส่วนกลางเหมือนแชร์สี่คนเลย แต่ว่าแชร์สี่คนห้องก้อยเพื่อนอ่านหนังสืออยู่ เพราะฉะนั้นก็จะมาพูดในห้องแชร์แปดคนนะคะ ก็คือแชร์แปดคนกับแชร์สี่คนเหมือนกันจะมีโต๊ะอ่านหนังสือแปดตัว ซึ่งพอแชร์แปดคนอ่ะทุกคนก็ต้องแบบหารกันใช้สับกันใช้ แต่ถ้าแชร์สี่คนสองห้องใช่ไหม คือมันจะแชร์กันสองห้อง มันก็เลยเป็นแปดตัวพอดีค่ะ ทุกคนก็แบบโต๊ะใครโต๊ะมัน แต่ถ้าแชร์แปดคนมันกลายเป็นสิบหกคน แต่มีแค่แปดตัวมันก็ต้องแชร์กันใช้ โอเค ซึ่งห้องก้อยห้อง common room ก็เหมือนอันนี้เลยสำหรับแปดคนกับสี่คน ห้อง common room เหมือนกันนะคะ แล้วคราวนี้ใน common room ก็จะมีโต๊ะอ่านหนังสือแปดตัว มีทีวี มีตู้เก็บของอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็มีตู้เย็นเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ เขาเปลี่ยนตู้เย็นของห้องนี้เป็นตู้เล็กแล้วนี่ ตอนแรกเป็นตู้ใหญ่ทุกคน แต่ว่าทีวีเป็นไซส์ใหญ่อยู่ ทีวีห้องก้อยไซส์เล็ก ไม่เท่าเทียมเหมือนมากันคนละล็อตอะทุกคน คราวนี้นะ เดี๋ยวก้อยจะพาไปดูแบบสองคนบ้างดีกว่า ขอปิดไฟแป๊บนึง คือตัวแต่ละห้องก็จะมี นี่ที่เก็บรองเท้า ซึ่งที่เก็บรองเท้าก็จะมีสี่ชั้นใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีข้างบนอีกซึ่งไม่รู้เก็บอะไรเหมือนกัน ซึ่งสำหรับแชร์สี่คนมันกำลังพอดี คือทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมามันกำลังเหมาะกับแชร์สี่คนอะถ้าแปดคนมันต้องแชร์ประมาณนี้ และคราวนี้ก็จะมีตรงนี้ค่ะเป็นส่วนกลาง อาจจะเป็นโต๊ะ table tennis หรือว่าจะเป็นโต๊ะนั่งเล่นเกม หรือจะเป็นโต๊ะคุยกันเฉยๆก็ได้ แล้วก็มี cooler น้ำฝั่งนี้หนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวนะคะ คราวนี้เดี๋ยวก้อยจะพาไปดูแบบแชร์สองคน เหนื่อยอ่ะ รู้สึกพูดเยอะมากอ่ะ นี่ แชร์สองคนฮะ อู้ ห้องเนี้ยไม่รู้เหมือนกันคือห้องอะไร เมื่อก่อนคือมีชั้น อู้ ต้นไม้ตายหมดแล้ว อ๋อมีนี้อยู่ อันนี้เป็นหลังหอนะ นี่ไงที่ก้อยบอกว่ามีสองปีกนี้ปีกของฝั่งก้อย ส่วนอันนั้นปีก ไม่ใช่สิ มีสองปีก แต่อันนี้มันคือหอคนละหอกันเลย อันนั้นคือหอของนักเรียนฝ่ายชาย นี่หอผู้หญิง แล้วก็แบ่งเป็นสองปีกในนี้อีก อันนั้นก็มีอีกสองปีก ไม่เหมือนกัน อันนี้เหมือนห้องส่วนกลาง เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกดีกว่า
คนคือเมื่อกี้ลืมกดอัดขอโทษค่ะแล้วก็คือพูดอยู่นานมากแต่ทำแบบนี้อ้าวตัวเองไม่ได้กดอัดนี่หว่า
อันนี้นะคะก็คือบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง แต่ชั้นล่างไม่เคยใช้นี้เหมือนกัน ไม่รู้ใช้ได้ไหม ไม่ได้ ขึ้นมาจากชั้นล่างก็ใช้บันไดกลาง แล้วนี่เห็นอันนี้ไหม มันก็จะเป็นแบบส่งสัญญาณร้องเตือน เวลามีควัน เพราะว่าจะมีเครื่องตรวจจับควันตลอด เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ก็มีถังดับเพลิง ตรงนู้นก็มีเป็นแบบว่าสายดับเพลิงนะคะ คือหอที่นี่จะไม่มีระเบียงหน้าต่างที่ทุกคนออกไปได้ แต่แบบจะมีอุปกรณ์ดับเพลิงข้างในเป็นหอแบบปิดกระจกแบบปิดเราเปิดไม่ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น โซนระบบไฟค่ะทุกคน อันนั้นก็คือคนคุมหอ โอเค ค่ะ คราวนี้กลับมาใหม่ ก็ นี่คือระบบควัน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้ นี่ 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 นี่คือระบบควัน ซึ่งตลอดทางเดินข้างนอกก็จะมีแบบเป็นหย่อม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  แต่ว่าในห้องนอนก็จะมีทุกห้องนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแบบ two sharing กันค่ะ ขอกลับกล้องแป๊บนึงนะ อ่า อันนี้ก็เป็นแบบ two sharing คือห้องฝั่งเนี้ย ตึกหอเนี้ยค่ะ จะเน้นเป็นแปดคนแล้วก็สี่คน เพราะฉะนั้นก็จะมีสี่คนมากกว่า นี่ก็สี่คน นี่ก็สี่คนฝั่งก้อยอีก ซึ่งและที่เหลือก็จะเป็นแปดคน ฝั่งนู้นก็มีสี่คนสองห้องมั้งถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ที่เหลือเป็นแปด คือฝั่งเนี้ย ใช่ แล้วก็หอฝั่งนู้นก็จะมีหอเก่าที่ก็อยู่เทอมที่แล้วก็จะมีสี่คนกับสองคนเท่านั้น แต่ชั้นบนของหอเนี้ยค่ะ เห็นอะไรขึ้นไหม ก็จะมีแค่แปดคนเท่านั้น ฝั่งนี้ไม่ได้เน้นสองคน สองคนหอใหม่อะก็คือหอเก่าที่ก็อยู่เทอมที่แล้วดีกว่า คราวนี้เราจะมาดูสองคนนะคะ อันนี้ก็ตู้เก็บรองเท้าเหมือนกัน แต่ก็คนละแบบ แต่ก็อันนี้ก็เป็น อันนี้รองเท้าเหมือนก้อยเลยคล้ายๆจะไม่ใช่ เป็นห้องน้ำ ซึ่งอันนี้ก็เป็นห้องน้ำ และนี่ก็ห้องน้ำ แล้วก็มีส่วนอาบน้ำนะคะ คราวนี้ก็จะพามาดูห้องข้างใน เห็นไหม เหมือนกันเลย เป็นเตียงสองตัว หอเก่าก้อยก็เป็นอย่างนั้น <laughs> เหมือนมาคนละล็อก แต่ว่าอันนี้ไม่ดีเห็นไหม มีไฟดวงเดียว พัดลม ตู้เสื้อผ้าสองตู้ แล้วก็ตู้หนังสือในห้อง คือทุกอย่างอะอยู่ในห้องเดียวเลย แล้วก็เขาเรียกอะไร ตู้เย็น ทีวี คือทุกอย่างอยู่ในห้องเดียวเลย คือฝั่งเนี้ยรู้สึกว่าสองคนไม่ดี เนี่ยสองคน แสดงว่าสองห้องเนี้ยแชร์อันนี้กัน แชร์ ห้องน้ำ เดี๋ยวก้อยพาไปดูสี่คนแบบห้องอื่นให้ดูด้วย อันนี้คือสี่คนแบบห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องก้อย เห็นไหมมันก็จะคล้ายๆกัน นี่ โอเค อันนี้ก็มาสำรวจแหละ คือในตู้เขาไม่ได้มีอะไร นี่ แต่ว่าตู้เสื้อผ้าก็มีหลายแบบไม่เหมือนกัน เดี๋ยวก็จะเปิดตู้ก็ให้ดู ขอจัดก่อน คือมันก็ไม่รกหรอกนะจริงๆแล้ว แต่ว่าห้องน้ำเหมือนกันนะคะทุกคน ก้อยชอบห้องก้อยมากกว่าหน้าต่างใหญ่กว่าเยอะเลย นี่นะคะ คราวนี้ดูดูดูถ้าเป็นสี่คนจะมีไฟหัวเตียงใช่ไหม แต่ว่าสองคนอะมีไฟแบบใช้ร่วมกัน นี่เห็นไหมก็บอกว่าการจัดเรียงมันไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับขนาดห้องและก็รูปแบบห้อง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะแปดตัวเหมือนกันค่ะ มีตู้เย็นตรงนั้น แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแบบตรงข้ามสองฝั่งอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบดี ของก้อยมันฝั่งเดียวแล้วก็ยาว ก็ว่าสองฝั่งเข้าอย่างไม่ดูห้องสว่างกว่าดี เสร็จแล้วเราก็จะมาเห็นทีวีอันนี้เหมือนกัน เห็นไหมตัว common room ก็ไม่เหมือนกัน นี่มีเราเตอร์ไฟด้วย แต่ว่ารู้สึกว่า common room ห้องตรงเนี้ยเล็กกว่าห้องก้อย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเล็กกว่าห้องก้อยใหญ่กว่า คือไม่รู้เลยว่าคลิปนี้ยาวขนาดไหน แต่ว่าตั้งใจมากๆ เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอพูดรายละเอียดยิบย่อยเกี่ยวกับ Facility ต่างๆ แล้วก็หอเปรียบเทียบอะไรต่างๆให้ฟังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดห้องทัวร์คร่าวๆ สำหรับภาคอังกฤษก็จะมีด้วย จะลองทำเป็นภาษาอังกฤษทั้งคลิปดูเหมือนกัน เป็นการอธิบายหอเหมือนกัน แต่คงไม่พูดเยอะขนาดนี้หรอก โอเค ยังไงก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามช่องก้อย ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ ต่อไปจะพยายามอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์แล้ว พูดจริงๆนะ แบบว่าสัญญากับตัวเองแล้วจะอัปเดตคลิปให้ได้ทุกสัปดาห์ อาจจะเป็นแบบว่าทุกวันศุกร์หกโมงครึ่งอินเดีย สองทุ่มไทย หรือยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทียังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามจะพยายามทำคลิปให้ดีค่ะ อัปเดต คือขอบอกก่อนได้ไหมอ่ะ แบบว่า
อยากให้แก้ไขตรงไหนอะบอกมาเลย เดี๋ยวจะแก้ไขให้ปรับปรุงให้ คือตัดคลิปคนเดียวก็พยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็บอกมาได้เลยนะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า